อากาศแห้งแล้งพี่น้องเอ้ยต้องใช้ธรรมชาติบำบัด ใส่ขี้งัว ใส่ขี้งัวต้นบักละมุด แห้งแล้งแห้ง อากาศแบบนี้ต้องเร่งน้ำเร่งปุ๋ยแล้วครับเนี่ย ฝ่าวางแล้ว หลังจากใส่ขี้งัวเสร็จ ตามด้วย เอาเฟี้ยงกบนาครับที่นี่ เฟี้ยงกบนาปกโค่นต้นไว้ให้มันชุ่มชื้นนะครับ เอาธรรมชาติขาธรรมชาติซอยธรรมชาตินะครับเนาะ ธรรมชาติบำบัดครับธรรมชาติบำบัด รักษาด้วยธรรมชาติ